ต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนของการสร้างนะครับ เนื้อที่ Disk Storage นะครับ และเนื้อที่ของ Deduplication Storage นะครับ บนเครื่อง MBES Server นะครับ ให้เราใช้งาน backup exec นะครับ ที่อยู่บนเครื่อง CAS Server นะครับ เลือกมาที่แท็บ Storage นะครับ เลือกมาที่แท็บ Config Storage นะครับ จะมีหน้าจอเมนูให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกสร้างเนื้อที่ Storage นะครับสำหรับเครื่องใดนะครับ ตอนนี้ผมต้องการสร้างบนเครื่อง MBES Server นะครับ กด next ครับ ต่อไปนะครับ เลือกชนิด type ของ disk ที่เราต้องการ config นะครับ ผมเลือกเป็น disk based storage ครับ กด next ครับ ต่อไปนะครับ เป็นการเลือกชนิดของ disk based storage นะครับ ตอนนี้ผมเลือกเป็น disk storage ก่อนครับ กด next นะครับ ต่อไปเป็นการตั้งชื่อนะครับ disk storage นะครับ ผมใช้เป็น default ไว้นะครับ ก็คือ disk storage 0002 นะครับ กด next ครับ ถัดไปนะครับจะเป็นการสร้างเนื้อที่ storage device นะครับ เราสามารถเลือกเป็น local disk หรือ external storage ก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็น local disk ของผมที่มีอยู่ก่อนนะครับ หรือจะเลือกเป็น network share ก็ได้นะครับ ผมขอใช้เป็น local disk นะครับ กด next ครับ ต่อไปนะครับจำนวน concurrent write operation นะครับ ผมเลือกเป็น default นะครับ 2 นะครับ แล้วกด next ครับ หน้าจอสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอ storage config summary นะครับ ให้เราตรวจสอบนะครับ ข้อมูลที่เรากรอกลงไปนะครับ ถ้าเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้กด finish เพื่อสร้าง disk storage นะครับ บน MBES server ครับตอนนี้เราสร้างเนื้อที่ disk storage นะครับ บน MBES server เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปนะครับ เราลองมาดูที่เครื่อง MBES server นะครับ ที่แท็บ Storage นะครับ เมื่อเราย้อนกลับมาดูที่เครื่อง MBES server นะครับ เราก็จะเห็นเนื้อที่ Disk Based Storage ที่เราสร้างไว้เช่นเดียวกันครับ ให้เรากลับมาที่เครื่อง CAS Server นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการสร้างเนื้อที่ Deduplication Disk Storage นะครับ ให้เราเลือกมาที่แท็บ Config Storage นะครับ ให้เราเลือกที่เครื่อง MBES Server นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการเลือก type ของ storage ที่เราต้องการทำการ config นะครับ ให้เราเลือกเป็นแบบ disk based storage ครับ ต่อไปนะครับ เป็นการเลือกชนิดของ disk based storage นะครับ ผมเลือกเป็น deduplication disk storage ครับ แล้วกด next ครับ ต่อไปเป็นการตั้งชื่อนะครับ ผมตั้งชื่อเป็น dr deduplication disk storage 0001 ครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด next ครับ ต่อไปนะครับ เป็นการระบุเนื้อที่การใช้งานนะครับ บน Disk Storage Device นะครับ ผมเลือกเป็น Local Disk นะครับ สามารถเลือกเป็น Import an existing deduplication disk storage device ก็ได้นะครับ ผมขอเลือกเป็น local disk ก่อนนะครับ แล้วกด next ครับ ต่อไปนะครับ เป็นการสร้าง Log on account นะครับ ให้เราเลือกกดที่ add edit นะครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าจอ Log on account selection นะครับ ให้เราเลือก administrator นะครับ ที่เป็น default ของ CAS server นะครับ แล้วกดโอเคครับ จากนั้นนะครับให้เรากด next นะครับ หน้าจอถัดไปนะครับ ก็จะถามเราว่าเราจะ enable encryption หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็น default ไปก่อนนะครับ ยังไม่ enable encryption นะครับ กด next ครับ ต่อไปนะครับ เป็นการกำหนด concurrent operation นะครับ ผมใช้เป็น default ไปก่อนนะครับ คือ 2 นะครับ กด next หน้าจอสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอของ storage configuration summary นะครับ ให้เราตรวจสอบข้อมูลนะครับ ที่เราทำการ config ไว้นะครับ ถ้าเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ถูกต้องให้เรากด finish เพื่อทำการสร้าง deduplication storage ครับ เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหน้าจอ warning นะครับ เตือนเราว่าเนื้อที่ deduplication storage นะครับ ไม่ควรใช้ antivirus scan นะครับ ถ้าเราจะสแกนนะครับ ให้เรา manual scan นะครับ ตรงเนื้อที่ที่ได้ระบุไว้นะครับ กด yes ครับ เพื่อทำการสร้างเนื้อที่ deduplication storage นะครับ เมื่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าจอให้เรานะครับ restart service นะครับ ให้เรากด yes ครับ เมื่อทำการ Restart Service เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถสร้าง DR Deduplication Disk Storage นะครับสำหรับ MBES เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ